เพจดังเพจหนึ่งค่ะเขาออกมาแฉว่าคุณครูโรงเรียนดังในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพโดยการเที่ยวเขาค้อภูทับเบิกเชียงคาน เจ็ดวันหกคืนค่ะชาวเน็ตเขาก็เลยแบบปลงๆบวกกับแซะๆหน่อยๆนะคะว่าเฮ้ยเรื่องงบประมาณอาหารกลางวันเด็กเนี่ยตกมื้อละยี่สิบบาทเองนะทำไมคุณครูเที่ยวหรูจังเลยอะไรทำนองนี้ค่ะเมื่อวานนี้นะคะวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ Facebook Fanpage ก็คือปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเขาออกมาโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความถึงกรณีที่มีคุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพเป็นโครงการพัฒนาครูแล้วก็บุคลากรค่ะระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีการจ้างเหมาบริษัททัวร์แถวแถวสิชล เริ่มต้นออกเดินทางจากสิชลเนี่ยวันที่ สิบสี่ สิงหาไปแวะพักโรงแรมในกทมจากนั้นแวะศึกษาดูงานที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเขตบางซื่อแล้วก็ว้าผายไปเลยไปเช็คอินอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์เสร็จภารกิจเสร็จเรียบร้อยปุ๊บถ่ายรูปกับป้ายเรียบร้อยแล้วก็พากันไปนั่งคาเฟ่ชิลในคาเฟ่เลยเก็บภาพความประทับใจดอกมงดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อด้วยไหว้พระเหมือนเป็นองค์พระเจดีย์วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอ่ะเสร็จปุ๊บต่อมาวันที่ สิบเจ็ด สิงหาค่ะคุณผู้ชมไลฟ์ตั้งแต่ตีห้าอ่าไลฟ์ตั้งแต่ตีห้าขึ้นชมทะเลหมอกเอ่ยอะไรเอ่ยพระอาทิตย์พระอาทิตย์ใดๆบนยอดเขาสูงแบบในเพชรบูรณ์แล้วก็ขึ้นรถต่อมุ่งหน้าสู่เชียงคานตกค่ำอ่าเดินเที่ยวถนนเชียงคานสบายใจคืนนั้นเข้าพักรีสอร์ทแถวริมน้ำโขงอ่ะจบไปหนึ่งวันต่อมาวันที่ สิบแปด สิงหาทำบุญตักบาตรรับบุญยามเช้าณริมโขงเชียงคานเที่ยงเนี่ยไปเดินเล่นอยู่ที่สกายวอล์กเชียงคานโพสต์แคปชั่นเด็ดบอกว่าถ้าเธอชอบเขาก็ทิ้งทะเลแบบเราเถอะนะ ขึ้นรถเดินทางต่ออ่าสบายใจละขึ้นรถเดินทางต่อตกดึก คอแห้งอยากจะฟังเพลงสักหน่อยอยู่ที่ร้านอาหารเมืองลพบุรีวันต่อมาค่ะไปเดินชมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีเช็คอินกรุบกริบนิดหน่อยขึ้นรถกลับบ้านได้สบายใจละระหว่างทางเอาสักหน่อยอยากแวะร้องเพลงร้องเพลงเต้นโยกย้ายสะโพกโยกย้ายแถวแถวร้านอาหารแถวบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีจากนั้นหลบบ้านได้ก็คือกลับบ้านได้ถึงปลายทางอย่างสวัสดิภาพโดยเรื่องนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์สนั่นเลยนะคะถึงความเหมาะสมแล้วก็เรื่องราวของงบประมาณบางส่วนแล้วก็โยงไปถึงการใช้งบประมาณที่มันจะดูเหมือนจะสิ้นเปลืองมากๆกันนะคะส่วนมากแล้วก็ออกจะปลงๆบอกว่าเออทำใจเถอะมันก็เป็นกันเกือบทุกหน่วยงานนั่นแหละทุกที่เลยจนเป็นธรรมเนียมแล้วแหละมันเป็นเรื่องปกติละในขณะที่งบอาหารกลางวันเด็กเนี่ยตกวันละยี่สิบบาทเท่านั้นนะไม่ใช่มื้อนะวันละยี่สิบบาทเท่านั้นเองมันสวนทางกับการดูงานที่ดูสบายๆของบุคลากรครูจริงๆจนมันกลายเป็นกระแสออกมานั่นเองคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมพิจารณาเอาเองแล้วกันนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม